Mazda CX-8 ใหม่ ความสุขของครอบครัว คือได้ดูแลกันและกัน บนพื้นที่ความสุข เพื่อให้ทุกช่วงเวลามีคุณค่าไม่สิ้นสุด Mazda CX-8 ใหม่
Feel the drive.